รูปนี้นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ที่มีขนาดเท่ากันนะคะเด็กๆดูนะคะว่า 1 2 3 4 5 รูปนี้แบ่งออกเป็น 5 ส่วนเท่าๆกันนะคะ แต่เราระบายสีเท่าไหร่คะ1 2 3 เราระบายสี 3 ส่วนนะคะ เราก็เขียนเศษ3ส่วน5รูปนี้แบ่งออกเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 แบ่งออกเป็น 8 ส่วนเท่าๆกัน แต่ระบายสี 3 ส่วนเราก็เขียนว่าเศษ3ส่วน8นะคะ ทีนี้เด็กๆก็เปรียบเทียบดูว่าเศษ3ส่วน5โตดูที่ระบายสีนะคะ ดูที่ชิ้นของขนมนะคะ นี่ได้กินชิ้นใหญ่กว่าใช่ไหมลูก อันนี้ได้กินชิ้นเล็กกว่าใช่ไหมคะตัวเศษเท่ากันคือ 3 ชิ้นเหมือนกันเป็นเลข 3 เหมือนกัน ดูที่ส่วนนะคะ ส่วน 5 อันนี้ส่วน 8 เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าตัวส่วนน้อยก็มีค่ามาก ถ้าตัวส่วนมากก็มีค่าน้อยนะคะ อันนี้ในกรณีของตัวเศษเท่ากันนะคะ เราก็เขียนเลยว่าเศษ3ส่วน5นะคะ มากกว่าเศษ3ส่วน8หรือนะคะ หรือเศษ3ส่วน8น้อยกว่าเศษ3ส่วน5แบบนี้นะคะ